ผู้ฟังรายการพุทธแบบเซน วันนี้คือวันที่สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผมอาจารย์คัมภีร์ปรีชาญาณ พบกับท่านผู้ฟัง เช่นเดิมนะครับ รายการ ธรรมะ แบบเซนหรือพุทธแบบเซนวันนี้ก็ยังคงเป็นการสืบต่อ ธรรมของชาวพุทธเซนนะครับ โดย โดยผมนำเอาพุทธประวัติ ซึ่งก็เป็นการ สืบทอด นะครับหรือสืบต่อธรรมของพระพุทธองค์พระพุทธเจ้า ต่อพระสาวกทั้งหลายในครั้งพุทธกาลนะครับ ว่าแต่ละคนแต่ละท่านแต่ละ พระภิกษุสงฆ์หรือฆราวาสก็ตามที่พบพระพุทธเจ้า ได้มีการถ่ายทอดธรรมกันแบบไหนอย่างไรนะครับ เพื่อที่จะ ให้ท่านผู้ฟังได้เข้าใจว่าการสืบทอดธรรมนั้น ไม่ได้หมายความว่า จะต้องพูด อธิบาย หัวข้อธรรมะหนึ่งใดเพื่อให้ผู้ฟังได้เข้าใจตามที่ พระพุทธองค์พระพุทธเจ้าได้ตรัส สอน เหมือนกับที่พระ ภิกษุสงฆ์เถรวาทประเทศไทย นำมานำนำมาสอนแก่ สานุศิษย์และพุทธศาสนิกชน ชาวพุทธในประเทศไทยนะครับ เพราะว่าการสอนธรรมนั้นไม่ได้สอนเพื่อให้จำเพื่อให้คิด เพื่อให้พิจารณาเพื่อให้ไตร่ตรอง เพื่อให้เข้าใจตามปากตามภาษาไม่ใช่ทั้งสิ้นนะครับ แต่ ต้องการให้ กระตุกจิตกระชากใจเพื่อให้จิตลุกโพลงโพล่ง โพล่งมาเพื่ออะไรเพื่อที่จะเห็นว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นมายา เป็นเป็นเป็นสิ่งลวงตาเหมือนพยับแดดเหมือนพลายน้ำเหมือนพูดหลอนเหมือนเงาของรูปมันดูเหมือนจริงแต่มันไม่จริงอ่ะ ให้ลุกโพลงเช่นนี้เห็นเช่นนี้เข้าใจเช่นนี้ เพราะฉะนั้นให้เห็นว่าไม่มีธรรมใดที่บรรลุถึงได้ไม่มีธรรมใดที่บรรลุถึงไม่ได้ นะครับ มันก็ไม่ใช่สิ่งที่มีและสิ่งที่ไม่มีก็ไม่ใช่ ไม่เป็นทั้งสิ่งที่มีและไม่มี ดังที่พระเจ้าตรัสไว้ในวัชรสูตรนะครับ เพราะฉะนั้น ผมก็นำเอาพุทธประวัติในช่วงที่พระพุทธองค์ได้ตรัส กับพระอนุรุทธนะครับซึ่งเป็นพระญาติของพระองค์ แล้วก็ได้ตรัสกับพวก พราหมณ์ที่ชื่อติยะติยะพราหมณ์ตติยพราหมณ์ แล้วก็ได้ได้พูดละวจรโคตร แล้วก็ได้ เอ่อเอ่อเอ่อได้บอกหรือได้สอนพระอานนท์นะครับ พระอุปถากที่อยู่ใกล้พระพุทธองค์ให้เข้าใจว่าธรรมะของพุทธองค์นั้น เอ่อ ต้องการ สอนโดยไม่ต้องใช้ภาษาและคำพูด ที่พระพุทธเจ้าได้เปรียบเทียบเหมือนม้าอาชาไนย ที่ดีที่สุดก็คือเพียงแต่เห็นเงาของแส้มันก็รู้แล้วว่ามันจะต้อง พาเจ้าของขี่หลังเดินไปโดยไม่ต้องพูด ไม่ต้องตีไม่ต้องเคี่ยนไม่ต้องสั่ง แม้แต่สัตว์เดรัจฉานมันก็รู้ <laughs> เออ เพียงแต่เห็นเงาของแส้มันก็เตรียมตัวแล้วที่จะพา คนขี่เจ้าของ ไปไหนต่อไหนนะครับเช่นเดียวกับ สัจธรรม ที่เกี่ยวกับธรรมชาติเดิมแท้ของสรรพสิ่งโดยเฉพาะธรรมชาติเดิมแท้ของกายและจิตนั้น ทุกคนสามารถเข้าใจได้รู้ได้ไม่จำเป็นต้องฟังคำสอนคำอธิบาย นะครับ ด้วยเหตุนี้ พระพุทธเจ้าจึงเพียงแต่ชูดอกบัวดอกไม้ พระมหากัสสปะเข้าใจทันทีโดยไม่ต้องอธิบายว่าทำไมจึงต้องชูดอกบัวดอกไม้ ไม่พูดไม่สอนก็เข้าใจได้ นะครับ เอาละครับ ผมก็จะ นำเอาประวัติ พุทธประวัติ ในครั้งพุทธกาลที่พระพุทธเจ้าได้ อธิบายนะครับเกี่ยวกับตัวตนนะครับ ซึ่ง มีการอ้างกันว่าเป็นพุทธวจนะที่พระเจ้าได้ตรัสกับนายจิตตะ ดังปรากฏอยู่ในหนังสือ พุทธธรรมกับปรัชญา ของอาจารย์เสถียรโพธินันทะ ซึ่งเป็นอาจารย์สอนมหาวิทยาลัยสงฆ์ซึ่งบัดนี้ซึ่งท่านก็ได้มรณภาพไปนานแล้วนะครับ เออ จึงจึงนำมาบอกกล่าวกับท่านผู้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ อาจารย์เสถียรโพธินันทะได้เขียนอธิบายเกี่ยวกับ ตัวตนอนัตตาสุญญตา ว่าอย่างแจ่มแจ้งนะครับ ซึ่งก็เป็น ซึ่งอาจารย์เสถียรนี้เป็นผู้ที่เข้าใจ พุทธศาสนามหายานอย่างลึกซึ้งระดับปรมาจารย์ นะครับ ดังที่ท่านเขียนไว้ในหนังสือพุทธปรัชญาธรรมกับปรัชญา ความตอนหนึ่งดังต่อไปนี้นะครับ ครั้งหนึ่งบุคคลผู้หนึ่งชื่อจิตตะ จิตตะนะครับเป็นนายควานช้าง เกิดความสงสัยเกี่ยวกับการละอัตตาตัวตน ที่เรียกว่าละสักกายทิฏฐิ คือละความเห็นผิด ว่ากายนี้เป็นของตน ดังนั้นเขาจึงกราบทูลถามพระพุทธองค์ว่า ข้าแต่พระพุทธ ข้า ข้าพระพุทธเจ้า หมายถึงตัวของ นายจิตตะนะครับ ใช้คำสรรพนามแทนว่าข้าพระพุทธเจ้า ใครจะทราบว่าในการให้ละอัตตาทั้งสาม พวกคือ อหังกา อหังการมมังการปาลังการ นั้นใครเป็นผู้ละพระเจ้าข้า นี่คือ โจทย์ ครับ ที่นายจิตตะควานช้างได้ตั้งขึ้นมา ว่า อหังการก็ดีมังการก็ดีปาลังการก็ดีทั้งสามสิ่งเนี้ย สามอย่างเนี้ย นั้นใครเป็นผู้ละและพระเจ้าข้าถามพระพุทธเจ้าอย่างนี้ กล่าวสำหรับความหมายของคำทั้งสามก็คืออหังการ หมายถึงการถือ ยึดถือว่าเป็นตัวเราเรียกว่าอหังการ และมามังการหมายถึงความยึดถือว่าเป็นของเราเรียกว่ามามังการ ส่วนปลังการหมายถึงความยึดถือว่าเป็นของเขา ซึ่งทั้งสามประการนี้ก็คือความสำคัญผิดด้วยอุปทาน เกี่ยวกับกายและจิต หรือตัวตนที่เรียกว่าอัตตวาทุปาทาน คือความยึดมั่นว่าตัวตน ซึ่งการบรรลุธรรมของอริยบุคคลหรืออริยสงฆ์ก็คือ จิตหลุดพ้นจากอุปทาน ว่าตัวตน เป็นของเราหรือเราเป็นเจ้าของตัวตนนั่นเอง หนังสือพุทธธรรมกับปรัชญาโดยอาจารย์เสถียรโพธินันทะ กล่าวถึงพุทธองค์กับนายจิตตะเกี่ยวกับอัตตาความตอนหนึ่งดังต่อไปนี้ พระพุทธเจ้าตรัสกับนายจิตตะว่า จิตตะเอ๋ย ก็ใครเล่าละอัตตา ก็ผู้ที่มีความรู้สึกว่ากายและจิตเป็นของตนอยู่นั่นแหละเป็นผู้ละ ก็ตัวตน นั่นแหละเป็นผู้ละใครละใครเล่าละ ที่ยังมีความรู้สึกที่ถือว่ากายและจิตอยู่ตัวนั่นแหละเป็นผู้ละ และตัวอุปทาน นั่นแหละต้องละตัวมันเองอีกทีหนึ่ง ตัวอุปทานนั่นเอง จึงถูกละอีกทีหนึ่งไปด้วย นายจิตตะงงใหญ่ และกล่าวว่าถ้าอย่างนั้นแล้ว มีอะไรเป็นสาระ พระพุทธเจ้าก็ตรัสต่อ ไปว่า ดูกระจิตตะ คำว่าอัตตานี้เป็นโลกสมัญญา เป็นโลกนิรุต เป็นโลกโวหารเป็นโลกบัญญัติหรือสมมุติบัญญัติ อันตถาคตย่อมร้องเรียกตามไปด้วย หมายถึงตามชาวโลกไปด้วย แต่ตถาคตหาได้ยึดถือจับฉวยเอาไม่ นี่ก็หมายความว่าพระพุทธเจ้าทรงแสดงโดยนัยยะของปรมัตถสัจจะและสมมุติสัจจะ แต่ก็มีบางเสียงพูด หรือบอกว่าเอ๊ะ เรื่องปรมัตถสัจจะและสมมุติสัจจะนี้ไม่เคยอ่านพบเป็นภาษาบาลี ขั้นพุทธพจน์เลย พบแต่ในชั้นอภิธรรม พบในชั้นอรรถกถา รุ่นอรรถกถารุ่นฎีกา ในชั้นพระสูตรยังไม่เคยพบ พุทธพจน์ที่ตรัสตรงๆออกมาว่านี่เป็นปรมัตถสัจจะนี่เป็นสมมุติสัจจะ ยังไม่เคยพบที่ไหน ความจริงก็เป็นอย่างนั้นในพระสูตรทั้งห้านิกายไม่มี คือไม่มีคำว่าสมมติสัจจะและปรมัตถสัจจะ ผมท้าให้ไปหาผมคืออาจารย์เสถียรพุทธินันทะนะครับ ท้าให้ไป หาได้ไม่มีเลย แต่ว่ามีในอภิธรรมคืออภิธรรมปิฎก มีและมีในรุ่นอรรถกถา คือในรุ่นอธิบายประกอบนะครับ ท่านทั้งหลายความจริงแล้วมีครับแต่พระพุทธองค์ไม่ได้ตรัสตรงๆว่าปรมัตถสัจจะสมมติสัจจะ หรอก คือไม่ตรัสคำนี้ หากแต่พระพุทธองค์ตรัส โดยแอบแฝงคือตรัสกับนายจิตตะ ซึ่งก็คือ ผู้เป็นฟานช้างนี่แหละ ว่าดูกระจิตตะ อัตตาหรือตัวตนนี้เป็นโลกสมัญญาโลกนิรุตติ เป็นโลกโวหารเป็นโลกบัญญัติ คือโลกสมมุติ อันตถาคตย่อมร้องเรียกตามเขาไปด้วยแต่ตถาคตหาได้ยึดถือจับฉวยเอาไม่ พุทธพจน์ข้อนี้แหละ ยืนยันว่าทรง แสดงทวิสัจจะหรือสัจจะสอง คืออาการที่โลกบัญญัติโลกโวหารเป็นนัยสมมุติสัจจะ ทรงตรัส บอกว่า ไม่ทรงยึดถือ อันนั้นหลอกว่าเป็นเรา อันนี้เป็นปรมัตถสัจจะ เพราะเหตุนั้นเป็นอันเข้าใจว่าหลักสุญญตานั้นเป็นหลักที่ปฏิเสธ ความเป็นของมีสาระในสิ่งทั้งปวงถ้าอย่างนิพพาน ธรรมเป็นสาระไหม ถามว่านิพพานธรรมนะเป็นสาระไหมนิพพานธรรมนิพพานเป็นธรรม ที่พ้นโลก ไม่ใช่อยู่ในโวหารที่จะกล่าวได้ว่ามีสาระ คำว่ามีสาระหรือไม่มีสาระนั้นเราพูดกันได้เฉพาะในฝ่ายโลกธรรมเท่านั้น คือเป็นภาษาและ คำพูดว่านิพพานคือการพ้นจากความมีสาระ และพ้นจากความไม่มีสาระ พระนิพพานไม่เป็นทั้งภาวะและอภาวะ ถ้าเราถือว่าพระนิพพานเป็นภาวะแล้วพระนิพพานก็มีความเป็นความใช้ไม่ได้ มีความมีความมีความเป็นใช้ไม่ได้เพราะเป็นภาวะปัจจยะชาติ ซึ่งใช้ไม่ได้ ลงในหลักปฏิจจสมุปบาทถ้าพระนิพพานมีสภาวะความมีความเป็นความมีความเป็นก็ทำให้เกิดชาตินะซี่ ใช้ไม่ได้แล้วไม่ใช่ ถ้าอย่างนั้นนิพพานไม่มีภาวะหรือไม่มีความ เป็นอย่างนั้นหรือถ้าไม่มีภาวะนิพพาน ก็ไม่มีนะซี่ไม่ใช่อีกเช่นเดียวกันไม่ใช่ ถ้าเราถือว่านิพพานเป็นภาวะ เราก็กำลังอยู่ในข่ายของสัตตทิฏฐิ นะครับ ในข่ายที่เห็นว่าเที่ยง คือความมีความเป็นดำรงอยู่เรียกว่าสัตตทิฏฐิแปลว่าเที่ยง หรือแน่นอน ถ้าเรามี โทษครับถ้าเราถือว่าวิภาวะ เราหนีไม่พ้นจากอุจเฉททิฏฐิพระนิพพานจึงพ้นไปจากทิฏฐิทั้งสองคืออุจเฉททิฏฐิและสัตตทิฏฐิอุจเฉททิฏฐิคือลัทธิหรือความเห็นว่าตายแล้วสูญ ส่วนสัตตทิฏฐิคือ ลัทธิหรือความเห็นว่าโลกและวิญญาณเป็นของเที่ยงไม่เสื่อมสูญเออ เป็นของเที่ยงแท้แน่นอนไม่เสื่อมสูญนะครับ นอกจากนี้คำว่านิพพานยังหมายถึงการพ้นไปจากสมมุติสัจจะ และปรมัตถสัจจะเพราะเหตุนั้นพระกัจจายนะซึ่งเป็นพระอรหันต์องค์หนึ่ง ในพุทธกาล เคยทูลถามถึงปัญหานี้กับพระพุทธเจ้า พระมหากัจจายนะนะครับทูลถามพระพุทธเจ้า พระพุทธองค์ตรัสบอกแก่พระกัจจายนะว่า ดูก่อนกัจจายนะ คำว่าสิ่งทั้งหลายมีอยู่คำนี้ก็ไม่สมควร อัตถิตาภาษาบาลีอธิบายอัตถิตาก็คือคำพูดที่ว่าทุกสิ่งมีอยู่ก็ไม่สมควร ตกอยู่ในข่ายของสัตตทิฏฐิ คือยึดถือในความมีความเป็นอย่างเช่นพวกพราหมณ์นอกพุทธศาสนา ที่เป็นกรรมวาทียึดว่ามีอัตตา มีเขตัญญูมีปรมาตมา พระพุทธองค์ทรงตรัสบอกว่าเป็นอัตถิตา พวกที่ยึดถือความมีความเป็นเรียกว่าอัตถิตานะครับ พระพุทธองค์ตรัสต่อไปอีกว่าอันนี้ไม่สมควรที่จะกล่าวว่าสิ่งทั้งปวงไม่มีอยู่อันนี้ก็ไม่สมควรเพราะตกอยู่ในข่ายของพวกอุจเฉกทิฏฐิ เห็นว่าปฏิเสธความมีความเป็น ตกข้างวิภาวิภาวะ ตถาคตย่อมแสดงธรรม เป็นท่ามกลาง ไม่ตกอยู่ทั้งในฝ่าย อัตถิตาและ นัตถิตาคือไม่ใช่ทั้งฝ่ายมีอยู่และไม่มีอยู่ หากถามว่าพระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมอย่างไร ตอบว่า พระพุทธองค์แสดงธรรมว่า เพราะเหตุอันนี้มีอยู่ผลอันนี้จึงมีผลอันนี้จะเกิดขึ้นได้ก็ด้วยเกิดจากเหตุอันนี้ ก็เพราะเหตุอันนี้ไม่มีอยู่ผลอันนี้จึงไม่มีผลอันนี้จะดับไปได้ ก็เพราะการดับไปก่อนแห่งเหตุอันนี้ คืออิทัปปัจจยตา หมายถึง พระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมอันเป็นปัจจัยเป็นลูกโซ่หมุนเวียนกัน นี่แหละเป็นหลักที่แท้จริงในพุทธศาสนาไม่ได้ตกอยู่ในฝ่ายสัตตทิฏฐิ หรืออุจเฉกทิฏฐิ ไม่ตกในลักษณะนี้ลักษณะดังได้อธิบายมานี้เพราะเหตุว่าธรรมทั้งปวง ที่เป็นโลกธรรม เป็นสังสาสังขารธรรมอันไร้สาระหรือไม่มีสาระ เมื่อโลกธรรมทั้งปวงไม่มีสาระไม่มีแก่น คำว่าสาระนี่พูดง่ายๆว่าคือแก่นไม่มีแก่น ธรรมดาไม้ถ้ามีแก่นแล้วเราจะบอก ปอกกาบออกปอก กระพี้ ออกต้องเจอแก่น แต่ว่าโลกธรรมทั้งปวงไม่ใช่ไม้แก่นมันเป็นต้นกล้วย บอก ปอกปอกไป หายไปทั้งหมดเลย ไม่เชื่อว่าท่านลองปอกต้นกล้วย ดูซิลอกทีละชั้นละชั้นทั้งต้น หาแก่นต้นกล้วยไม่เจอไม่รู้ไปไหน ก็ไม่รู้หายวับไปกับ ไปลอกไปทีละชั้น เพราะมันไม่มีแก่นด้วยเหตุนี้โลกธรรมเปรียบเสมือนต้นกล้วย เหตุนี้สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงได้ตรัสว่ารูปนี้เปรียบเสมือนฟองน้ำเวทนาเปรียบเสมือนต่อมน้ำสัญญาเปรียบเสมือนพยับแดดสังขารเปรียบเสมือนต้นกล้วย วิญญาณเปรียบเสมือนนักเล่นกลเมื่อขันธ์เปรียบ อย่างนี้แล้ว มันมีอะไรที่มีสาระบ้างมีอะไรบ้าง ไหมเป็นสาระตอบว่าไม่มีอะไรเป็นสาระเสมือนต่อมน้ำฟองน้ำพยับแดด ซึ่งสิ่งเหล่านี้ล้วนไร้สาระทั้งสิ้น สรุปว่าผู้ที่เห็นว่าร่างกายและจิตหรือขันธ์ห้า หรือรูป และนาม หรือตัวตนเป็นสุญญตาและอนัตตาและเห็นว่ามันเป็นเพียงสมมุติบัญญัติเท่านั้น ผู้ที่เข้าใจหรือเห็นสภาวธรรมแห่งกายและจิตว่าปราศจากกายและจิตก็จะส่งผลให้ความทุกข์ และความสุขสูญสิ้นไปจากจิตอย่างฉับพลัน และผู้นั้นก็จะไม่คิด ไม่ติดกับดักของความคิดปรุงแต่งซึ่งล้วนแต่ทำให้จิตพ้นจากความทุกข์และจิตพ้นไปจากความสุขทั้งปวง หมายถึงจิตสู่ภาวะแห่งความว่างหรือสุญญตาหรือจิตสู่พระนิพพานนั่นเองนะครับ เอาละครับ ทั้งหมดนี้นะครับผมก็ได้นำ มาเสนอต่อท่านผู้อ่านนะครับ ซึ่งก็ เป็น สิ่งที่ปรากฏอยู่ใน หนังสือที่ชื่อรหัสลับบรรลุธรรมแบบเซนนะครับ เรียบเรียงรวบรวมโดยอาจารย์นิโรธจิตวิสุทธ์นะครับ เป็นหนังสือที่ เกี่ยวกับมรรควิธีพ้นทุกข์อย่างง่ายๆและรวดเร็วของชาวพุทธเซนนะครับ ท่านผู้ใดที่สนใจหนังสือนี้ติดต่อผมได้นะครับ ตาม หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สอง หก ศูนย์ หก แปด เก้า นะครับและ ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง สาม สาม สอง เจ็ด เก้า นะครับ หรือท่านมีข้อสงสัย ไม่เข้าใจสิ่งที่ผมนำมาพูดนำมาอ่านให้ท่านฟังนี้ ก็สนทนาธรรมหรือสอบถาม บอกกล่าวถึงความสงสัยของท่านนะครับ แล้วผมก็จะอธิบาย ให้ท่านเข้าใจนะครับในสิ่งที่ท่านสงสัย นะครับเอาละครับ วันนี้ก็ สมควรแก่เวลาก็ขอยุติไว้เพียงแค่นี้นะครับพรุ่งนี้ ก็มาพบกัน ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับสวัสดีครับ